ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงของ Turn Pro กับโนมูระกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันดีกว่าว่าวิธีช่องทางในการลงทุนจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้พูดถึงตัว Money Market กันไปว่าจะลงทุนพักเงินอย่างไรพักใจอย่างไรกันดี วันนี้มาต่อกันเลยกับ แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ วันนี้ยังอยู่กับทั้งสองท่านค่ะทั้งพี่โรจน์และก็น้องกีวีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆ ช่วงนี้พี่ได้เริ่มรู้จักน้องกีวีมากขึ้นนะหรือว่าหนูเป็นคนเก็บเงินเก่งมากด้วย
ค่ะ หนูก็เก็บค่ะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่รวยค่ะ
เออแต่จริงๆการเก็บเงินอย่างเดียวมันไม่ทำให้เราสามารถโตได้เงินโตทันเงินเฟ้อได้เนาะมันน่าจะมีช่องทางอย่างอื่นด้วย
ค่ะใช่
วันนี้อยากมารู้เพิ่มเติมไหม
ใช่ค่ะ อยากรู้ค่ะ อยากรวยอยากอยากรวย
อืม อยากรวยมากขึ้นอยากให้เงินโตขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ
วันนี้ค่ะพี่โรจน์มาถึงตัวของ
อืม
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วค่ะ อยากขอแนะนำจากพี่โรจน์ด้วยค่ะ
โอเคฟังแล้วงงไหมครับเพราะว่า แอล ที เอฟ อาร์ เอฟคืออะไร
งงค่ะ คือหนูหนูได้ยินมาตลอดเลยนะคะสองตัวนี้
รู้แต่เอฟ เอฟ อะไร
แต่ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
มันเหมือนกันมันเหมือนกันมันต่างอะไรอืม
เออ
ใช่ค่ะ
งั้นเริ่มต้นเลยดีกว่าค่ะ
โอเค ได้ครับจริงๆเล่าให้ฟังง่ายๆแล้วกันตอนแรกเวลาคนพูดถึง แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ เนี่ยเขาจะพูดแต่ว่าต้องซื้อเพราะลดหย่อนภาษีอย่างเดียว
ใช
จริงๆ
่
อืม
พี่ไม่อยากให้เราเริ่มอย่างนั้น
อ๋อ
<laughs> เราอยากให้เข้ากับเข้าใจก่อนว่าจริงๆ แอล ที เอฟ เนี่ยเขาเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะที่เขาออกมาว่าเอออยากให้คนน่ะรู้จักการลงทุนในหุ้น
ค่ะ อื
อื
ม
ม
แต่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะจริงๆรัฐบาลก็ยอมสละ
ค่ะ
ภาษีส่วนหนึ่งถูกไหมว่าโอเคคุณเอาเงินไปลงทุนในกองทุนตัวเนี้ยเขาเรียกว่ากองทุน long term equity นะครับ equity fund นะครับ
ก็คือตัวแอล ที เอฟอืม
อืม
กองทุนหุ้นระยะยาว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณลองลงในเนี้ยคุณจะได้ลดภาษี ในจำนวนเงินที่คุณเอาไปซื้อไอ้ตัวสมมติคุณซื้อหมื่นหนึ่งคุณก็สามารถเอาเงินตรงเนี้ยไปหักเป็นค่าใช้จ่าย
อ๋อ เป็นค่าลดหย่อนเพิ่มเติมได้อืม
ใช่แล้วคุณก็จะเสียภาษีน้อยลง
ค่ะ
อืม
เนี่ยแล้วก็สิ่งที่บอกสิ่งที่เกิดขึ้นก็อย่างน้อยเอ่อข้อดีก็คือสมมตินักลงทุนเนี่ยเรียนรู้จะได้เรียนรู้จากกองทุนหุ้นตลาดเองก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนนี้สมมติถ้าเกิดต่างชาติเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนคุมตลาดวอลุ่มมาจากนักลงทุนต่างชาติเยอะพอนักลงทุนในบ้านเรามาลงทุนผ่านกองทุนรวมหุ้นอย่างเงี้ยเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เม็ดเงินเนาะ
เม็ดเงินพออยู่ในนั้นมันก็จะมีการ balance กันระหว่างรายย่อยสถานนักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนต่างชาติเพราะฉะนั้นตลาดทุนก็จะเสถียรภาพมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคือมันก็มีข้อดีเพราะฉะนั้นเขาถึงยอมสละภาษีมาให้
อืม
แต่บางทีนักลงทุนเนี่ยตอนแรกท่องกันแต่ว่าซื้อเพราะลดภาษีลดภาษี
ส่วนใหญ่จะโดนขายแบบนั้นไงคะแนะนำมาว่าถ้าเกิดซื้อตัวนี้นะไม่ได้ลดหย่อนภาษี
เออ เออ
แต่จริงๆคำว่า long term มันคือมีระยะเวลาด้วย
ใช่
แล้วการลงทุนในหุ้นถ้ามันยิ่งมีระยะเวลา
ใช่
ผลตอบแทนมันก็โอเคด้วยใช่ไหมคะพี่โรจน์
ใช่ และอีกตัวหนึ่งก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ
ค่ะ
ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็คือจริงๆเป็นกองทุนที่เรียกว่าเพื่อการเกษียณ retirement นะครับ retirement fund
ค่ะ
เพื่อการเกษียณจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะเขาคือนักลงทุนที่เอามาลงเนี่ยต้องลงทุนระยะยาว
อืม
นะครับลงทุนระยะยาวเพราะเขาอยากให้ คนไทยอ่ะจริงๆเมื่อก่อนนี้เก็บเงินน้อยมากนะครับเขาอยากให้มีเฮ้ยจะทำยังไงให้คนอยากจะ
มีเครื่องมือในการเก็บเงิน
ลงทุนเพิ่ม เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาเรื่องภาษีนี่แหละมาล่อว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้จักลงทุนในเนี้ยจริงเขาหวังดีนะเขาเอาเงินเอาภาษีมาล่อบอกว่าเอาเงินมาลงทุนในเนี้ยแล้วถึงเวลาคุณจะมีเงินเกษียณแล้วคุณยังได้ลดภาษีอีกเหมือนกันเมื่อคือคุณลงไปสมมติหมื่นหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หมื่นหนึ่งเนี่ยก็ไปหักเป็นค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
อย่างอาร์
นะครับ
เอ็ม เอฟ คือตลอดตลอดตลอดชีพจนถึงแบบ
ใช่
เวลาพูดถึงเกษียณนี่ถึงนึกถึงอายุหกสิบใช่ไหม
แต่ทำไมทำไมต้อง เอ้ยมันไม่ดูเหมือนยาวแต่จริงแป๊บเดียวก็สามสิบปีแล้ว
เออ
ค่ะ
โอ้จริงเหรอคะพี่โรจน์
ไม่ แต่จริงๆอาร์มันถึงอายุห้าสิบห้าใช่ไหมคะพี่โรจน์
ใช่ใช่จริงๆคือเขาก็ก็ตามชื่อมันนะครับเขาเขาบอกว่ากองทุนเหมือนกับเพื่อไว้เกษียณนะเพื่อเพื่อการ
ค่ะ
ค่ะ
เกษียณเพราะฉะนั้นก็คือ
แล้วแล้วแอล ที เอฟ อะคะคือมันอย่าง แอล ที เอฟ คือระยะมันจะประมาณเท่าไหร่คะ
แอล ที เอฟ เนี่ยก็คือเขาจะให้ลงทุนเขาเรียกว่าห้าปีปฏิทิน
ปฏิทิน
คำว่าห้าปีปฏิทินนับยังไง
ค่ะ
วันนี้กีวีสมมติต่อปีห้าแปดถูกไหม
ค่ะ
ปีห้าแปดนับหนึ่ง ห้าเก้านับสองหกสิบนับสามแล้วก็หกเอ็ดนับสี่
ค่ะ
สี่
แล้วก็หกสอง
หกสอง
หกสองนับห้าก็คือถ้าเกิดเราซื้อปีนี้ปีแรกนับหนึ่งไปพอปีหกสองเราก็สามารถขายอันเนี้ยได้
นับห้า โดยไม่ผิด
อ
เขาเรียกว่าห้าปีปืฏิทินวันไหนก็ได้ในปีเนี้ยเออ
ม แต่ตลอดระยะเวลาห้าปีอะค่ะ
ก็ห้ามขายเลย
ก็คือ ห้ามขายเลย
ให้ถือยาวๆไปใช่แต่
ใช่ต้องถือยาวๆเพราะฉะนั้น
อืม
กองทุนถึงบอกว่าคือเขาเน้นเป็นการลงทุนระยะยาวของในตัวหุ้นถูกไหม
ค่ะ
คือเดี๋ยวตลาดมันผันผวนแล้วเราอยากขายอะสมมติกำไรขึ้นก็อยากขายกำไรนิดๆหน่อยเขาอยากให้เราได้กำไรเยอะๆมากกว่า
อืม
อืม
ให้รู้จักการเขาเรียกว่าลงทุนระยะยาวเพราะฉะนั้นคือข้อมูลในสถิติในอดีตเนี่ยมันบอกมาแล้วว่าจริงๆการลงทุนระยะยาวในหุ้นเนี่ยมันมี
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
อืม
นะครับแต่คุณต้องลงแบบถือแล้วนิ่งๆอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ส่วนหนึ่งลดภาษีไปแล้วได้ภาษีไปแล้วทนถือซะ
ก็เท่ากับว่าถ้าสมมติหนูลงไปก้อนหนึ่งใน
อื ม
แอล ที เอฟ อะค่ะหนูก็จะทิ้งไว้เลยห้าปีถูกปะคะ
ครับ ก็ห้าปีปฏิทิน
ใช่
ระหว่างนั้นเราต้องเข้าไปดูเข้าไปเช็คอะไรไหมคะหรือว่าไม่
ใช่ครับ ก็ควรจะดูครับพี่ว่าก็คืออยากให้อยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วส่วนน้อยเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยไปถึงเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องการจัดพอร์ตเนอะเพราะจริงๆมันมีทั้ง L ทั้ง R แล้วก็ แอล ที เอฟ เป็นเงินเหมือนกับมันก็คือลงทุนในหุ้นเราอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนไหนพอเราได้เงินมาเพิ่ม
อืม
คำถามต่อไปอ่ะเราควรจะลงทุนในตัวตัวไหนเพิ่มอีกสมมตินะเราแบ่งส่วนหนึ่งมาลงในทุน
อืม
แอล ที เอฟ ถูกปะ
อืม
เราบอกเรารับความเสี่ยงได้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ
ค่ะ
เราก็ไม่ควรจะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง
อีก
มากเกินไปถูกไหมส่วนหนึ่งเราบอกโอเคส่วนนี้เราเต็มโควต้าสินทรัพย์เสี่ยงสูงแล้ว
อืม
ค่ะ
ส่วนที่เหลือเราควรจะไปลงตัวที่เป็นสินทรัพย์มีความเสี่ยงต่ำนะครับ
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นมันควรจะต้องดูเขาเรียกว่าพี่ว่าไม่ใช่ดูคือมันดูมันขายไม่ได้หรอกแต่มันดูภาพรวมของพอร์ตแล้วว่าจริงๆแล้วเรากำลังเขาเรียกว่า overtrade หรือลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมากเกินกว่าที่เราจะรับได้หรือเปล่า
เดี๋ยวน้องกีวีจะงง
ค่ะ
อืม
สรุปนิดนึงละกันว่าตัว แอล ทีเอฟเนี่ยมันคือกองทุน
อืม
ค่ะ
ที่มีนโยบายกองทุนส่วนใหญ่เป็นในหุ้น
ครับ ใช่
ใช่ ซึ่งในตัวหุ้นเนี่ยมันมันไอตัวกองทุนเนี่ยมันต้องถือระยะเวลาประมาณ ห้า ปีปฏิทิน
ค่ะ
อืม
อย่างที่พี่โรจน์แนะนำไปเนาะ แต่ว่าการที่ถือยาวๆเนี่ยมันก็ดีในแง่ของการลงทุนในหุ้นนั่นเอง แต่ว่าตัว
ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ
อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยจริงๆคือเรียกว่ามีสินทรัพย์เรียกว่าตัวที่ไปเขาเรียกว่ากองทุนเนี่ยจะไปลงทุนในสินทรัพย์ได้หลากหลายประเภทมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
มันมีทั้งเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำนะครับไปลงในหุ้นในประเทศก็ได้ลงในหุ้นต่างประเทศก็ได้นะครับลงในตราสารหนี้ระยะยาวระยะสั้น
อืม ก็ได้
ในประเทศเรียกว่าตราสารหนี้ในประเทศตราสารหนี้ในประเทศลงได้หมดเลยจริงๆ
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะ
หลากหลายกว่า
หลากหลายกว่านะครับเพราะฉะนั้นคือพอถ้าเกิดเรามาใช้รวมกันปุ๊บเนี่ยมันจะถึงบอกว่าบางคนบอกว่าโอ้โหกว่า
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ กว่าจะขายได้ห้าสิบห้าเราก็บอกว่าจริงๆเราก็เก็บเงินเพื่อการเกษียณอะเราไอ้ก้อนที่จะเก็บไว้เพื่อการเกษียณเนี่ยค่อยๆออมอยู่ที่ถ้าวันนี้เราไปได้ฟังว่าเก็บออมเดือนละห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน โอ้เกษียณนี่มีหลายล้านนะ
ใช่
ใช
มีหลาย่ล้านนะ
ค่ะ
เริ่มต้นเร็วมีชัยไปกว่าครึ่งด้วยน้องเยวี่
เออ
นานมากเลย
<laughs> ไม่แต่ว่าเราก็สามารถวางแผนเรื่องของการเงินเราได้ในระยะยาวด้วยไงอืมแต่
อืมค่ะ
จริงๆแล้วมันออกมาเยอะมากเลยนะคะตัว แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยวิธีการเลือกล่ะคะพี่โรจน์
เออสมัยก่อนนะสมัยก่อนผมว่าถ้าเกิดตอนเอ่อคนก็จะบอกว่าจะซื้อก็จะซื้อเอ้ยเอาสะดวกสะดวก
ค่ะ
คนอย่างนี้เลยเอ้ยสะดวกสะดวกที่สุดบอกว่า
หมายถึงว่าเดินไปถึงปุ๊บคุ้นชินกับที่นี่ก็ซื้อกับที่นี่แหละ
อ่าก็เดินเข้าธนาคารที่สะดวกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเมื่อก่อนมีอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
บอกว่าเอาโปรโมชั่นใครของแถมของแถมใครน่ารักสุดของแถมใครใครดูน่าสนใจสุดใช่ไหม
ของแถม เยอะสุด อืม
แต่จริง ผมว่าส่วนหนึ่งในนั้นเนี่ยเขามีเขาเรียกว่า assumption ว่าจริงๆแล้วผลตอบแทนไม่ได้ต่างกันเยอะ
อ่า
เขาจะรู้สึกว่าให้ลงที่ไหนก็เหมือนเหมือนกันแหละคงเหมือนกับเงินฝากต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วข้อมูลเนี่ยในอดีตมันโชว์ออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้มันโชว์ว่า คนที่เป็นเขาเรียกว่า แอล ที เอฟ ที่สมมติเนี่ยอย่างเป็นอันดับหนึ่งกับอันดับท้ายๆเนี่ยผลตอบแทนต่างกันได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ โอ้
โห
เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดวันแรกเราลงหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านไปห้าปี
เงินอาจจะ
เราคนแรกเนี่ยจะสร้างไอกองที่ดีกว่าเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนให้เราได้มากกว่าเป็นเท่าตัว
อื
อาจจะได้เงินสองหมื่นเลย
ม
อืมคน กองที่ท้ายสุดอาจจะได้สักหมื่นกับอีกสองพันแต่กองคนที่กองแรกเนี่ยจะได้สักสองหมื่นกว่า
อ๋อ อืม
แล้วบางช่วงเรียกว่าบางช่วงเนี่ยมีช่วงที่ผลตอบแทนเรียกว่าตลาดที่มันขึ้นไปแบบดีๆมากเนี่ย
ค่ะ
ผลตอบแทนต่างกันเป็นสองร้อยเท่า
โอ้
สองร้อยเท่าเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดวันหนึ่งเราเกิดยิ่งซื้อเยอะขึ้นกลายเป็น ซื้อแสนหนึ่งอย่างเงี้ย คนหนึ่งผ่านไปห้าปีทำให้จากแสนหนึ่งเรากลายเป็นสามแสนอีกคนหนึ่งเขาจะทำได้แค่สองแสนแสนกว่าบาทสอง
อืม
สองแสน แต่ถามว่าคนที่ได้น้อยเนี่ยเขารู้ไหมไม่รู้หรอกไม่มีใครมาเทียบให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยทางโนมูระเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นมันเป็นช่องว่างมันเป็นสิ่งที่นักลงทุนควรจะรู้นะฮะเราก็เลยมีบริการที่เรียกว่าโนมูระ
ค่ะ
iFund เนี่ยขึ้นมาเป็นบริการกองทุนรวมครบวงจรที่สามารถ ซื้อกองทุน ที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้อืม
นะครับพอมารวมอยู่ที่เดียวเราก็สามารถเปรียบเทียบให้ได้ว่าอ่ะกองทุนที่ดีที่สุดอย่าง แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ดีที่สุดตอนนี้
ค่ะ
อยู่ที่ไหน
อืม
อืม
นะครับ
คำว่าดีที่สุดนี่ดูอะไรบ้างคะเรารู้แล้วว่าผลตอบแทนเนี่ยต้องดูแน่นอน
อ่ะก็ผลตอบแทนแล้วก็อย่างที่บอก กองทุนที่ดีเนี่ยมันต้องดีและสม่ำเสมอมันไม่ใช่แค่ดีแค่ประเดี๋ยวประดาวดีแค่ปีนี้ปีหน้ากับกลับไปบ๊วยเหมือนเดิมจริงๆมันต้องดูระยะยาวดีแล้วก็สม่ำเสมอด้วยนะครับแล้วก็อย่างบอกพอดีและสม่ำเสมอเราก็จะอุ่นใจที่เอาเงินไปวางไว้กับเขา
ค่ะ อืม ค่ะก็คือต้องดูระยะเวลาผลตอบแทนย้อนหลังสักประมาณกี่ปีดีคะห้าปีอย่างนี้
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ห้องห้าปีนะครับห้าปีขึ้นนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าจริงๆตอนนี้เขาจะมีเรียกว่ากองทุนติดดาวอ่ะบางคนเรียกว่า
ได้ไหม อืม
Morning Star Rating
ค่ะ
นะครับพวกนี้คล้ายๆมันเหมือนกับตอนเราเรียนอ่ะเราเคยแบ่ง bell bell curve ไหม
อ๋อ
เอ Bell curve bell curve
ให้ดาวไง วันนี้คุณเป็นเด็กดีคือ
ให้ดาว อ่า
อ๋อค่ะ
excellent งี้
top สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาเรียกว่าเขาให้เรา ห้า ดาวไอ้ top สิบ
ค่ะ
top สิบเนี่ยเอาผมปัดเศษง่ายๆ
อืม ค่ะ
top สิบเนี่ยห้าดาว ถัดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถัดไปได้
สี่ดาว
สี่ ดาวเหมือนคนคุณแม่
สี่อืม
A B C อ่า
ค่ะ
ตัดเกรดตัดเกรด
ตรงกลางๆ ตรงกลางๆก็ได้ สาม ดาว
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไล่ๆไปก็ สอง ดาว หนึ่ง ดาว ก็เป็น bell curve อย่างนี้เลยไล่กันไป เพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้พวกเนี้ยเขาก็จะวัดอย่างที่บอกว่า สอง เรื่องดีสม่ำเสมอนะครับดีกับสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตัวเนี้ยมันก็ช่วยสกรีนมาระดับหนึ่งว่าไอ้กองทุนที่อยู่แบบได้ได้เหมือนกับเพื่อนเราอะนึกถึงเพื่อนเราถ้าเกิดได้ได้
ดาวเยอะ
A ได้ B เรื่อยๆมันอาจจะไม่ได้ A ตลอดนะแต่เหมือนก็ได้ A ได้
เหมือนกับว่าลงทุนไปแล้วก็อุ่นใจในระดับหนึ่ง
ๆใช่ว่าสิ่งที่เขาเคยทำ
เออ
อืม
มาในอดีต มันสะท้อนผลได้เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
อืม
แต่ยังบอกก็ต้องดูพวกนี้บางทีมันสลับได้นะ แต่ถ้าเกิดกองที่ดีมันก็จะวิ่งวนกัน A A B A B
ไม่ห้าก็สี่อะไรอย่าง
อื
ห้าสี่ห้าสี่
งี้ใช่ไหมคะ
ม
วิ่งกันไปอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคนที่มันได้มันอาจจะปรับบ้างนิดหน่อยนะครับ
อืม
แต่ก็เรียกว่าอยู่กลุ่ม top top สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดูหากองทุนพวกนี้ลงทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ได้อีกหนึ่งช่องทางแล้วนะสำหรับเรื่องของการลงทุน
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะเมื่อสักครู่ทางพี่โรจน์เองก็ได้มีการบอกว่าเราสามารถเลือก แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ มาอยู่ในพอร์ต แต่จะจัดยังไงเนี่ยสิ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาต่อกันดีกว่านะคะ
จะจะ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวที่หน้ามี
ได้
concept ให้ดูว่าจริงๆแล้วมันมีกลุ่ม แอล ที เอฟ แบบไหนที่น่าสนใจในตลาดมั่งเนาะ
ค่ะ
อืมวันนี้ได้อีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติมแล้วนะสำหรับว่าจะเอาเงินของเราไปลงทุนยังไงให้มันเติบโตได้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาติดตามกันต่อนะคะพี่โรจน์จริงๆสิ่งที่พี่โรจน์เตรียมมาอาทิตย์หน้าเป็นเรื่องของ
ได้ครับ
แอล ที เอฟ เนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่ามา
ว่ากลุ่มไหน
map เป็นสไตล์ในการลงทุนเลยว่ากองทุนไหนเนี่ยเป็นแนวคล้ายๆเป็นแนว วี ไอ กองทุนไหนเป็นแนวแบบ
อ๋อ
trading เออ
trading ได้ ใครชอบแบบไหนเดี๋ยวติดตามอาทิตย์หน้า แต่วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนกันเช่นเคยค่ะ หากใครที่สนใจนำเอาโค้ดท้ายรายการนี้นะคะ ไปลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมสัมมนามือใหม่ได้เลยค่ะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โนมูระไดเรก ดอท คอม ได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราพักกันสักครู่ก่อน ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับน้องทีน่านะคะ